เราไปกันที่หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับหม่อมหลวงกรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับและท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ครับ หม่อมหลวงกรมีความเห็นมีมุมมองต่อทั้งเรื่องรูปแบบและเนื้อหาของการจัดเสวนาเรื่องปฏิรูปพลังงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุใดยังไงก็ตามเนี่ยแต่ผมว่ามันเป็นข้อดีของคนที่อยากปฏิรูปพลังงาน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เราเคลื่อนไหวมาเรื่องนี้มันก็เหมือนกับไม่เคยเป็นเรื่องที่อยู่อันดับต้นๆเลยทั้งที่มันเป็นเรื่องปากท้องใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเองเนี่ยพอมันมีการจัดขึ้นมาไม่ว่ามันจะออกมาอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่มันก็เหมือนเป็นก้าวแรกแล้วล่ะที่คิดว่า จะต้องเริ่มเดินหน้าปฏิรูป นะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ ตอนเริ่มต้นอาจจะเห็นในข่าวบ้างแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนเนี่ย ที่เคลื่อนไหวเรื่องการปฏิรูปพลังงานเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเจ้าของพลังงาน
อืม
ดังนั้นเขาก็ต้องอยากมีส่วนร่วม
ครับ
อืม
ในการปฏิรูปถูกไหมครับ
ค่ะ
ในมุมส่วนตัวของผมผมเห็นว่าควรเปิดกว้างนะตัวผมนะ
ครับ
ไม่ว่าข้อมูลใครจะถูกจะผิดเนี่ยเราต้องไม่อายกันเราต้องเปิดเลยถูกไหมครับถ้าของผมไม่ถูกก็ช่วยเติมให้ผมหน่อย
อืม
อืม
ครับ
ของเขาไม่ถูกผมก็ช่วยแก้ให้มันควรจะเปิดกว้างไปแบบนี้มากกว่า นี่คือรูปแบบที่มันควรจะเป็นในที่สุดเนี่ยก็ภาคประชาชนก็ขอให้เปิดก็เลยกลายเป็นเปิดเสวนาไปแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลามันน้อยมาก
ค่ะ
อืม
น้อยมากเกินไปนะครับได้พูดคนละรอบเดียวก็สักประมาณ5นาทีอะไรเงี้ยไม่มาก
อืมอืม
ซึ่งน้อยมากจริงๆการพูดน้อยมากจริงๆเราควรจะจับทั้งวันนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าเหตุใดมันจึงเหลือครึ่งวันครับ
ครับ อืมครับทางผู้จัดเนี่ยเห็นเขามา ให้สัมภาษณ์แถลงข่าวกับสื่อในภายหลังบอกว่าประเด็นพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องการให้สื่อเข้ามาถ่ายทอดเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าอาจจะถูกนำไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ตรงนี้หม่อมหลวงกรมองไงครับ
ผมว่าสิ่งที่เดินกันอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นคดีความเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปากท้องนะ
อืม
ค่ะ
แล้วการพูดเนี่ยใครพูดอะไรต้องรับผิดชอบคำพูดของตนเอง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
รับผิดชอบในข้อมูลของตนเอง ดังนั้นการที่ระมัดระวังเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจเราผิดได้
อืม
อ่า
ว่าเราปิดห้อง ไกล่เกลี่ยอะไรกันหรือเปล่าผมไม่รู้
อืม
แต่ผมเป็นคนที่ชอบเปิดเผยแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นผมพูดในที่สาธารณะอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับก็เลยอาจจะทำให้ รู้สึกว่า เป็นเรื่องบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่ผมคิดว่าเรื่องพลังงานต้องตรงไปตรงมา
อืม
อืม
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา ในหลายยุคหลายสมัยเราก็เห็นว่าเรื่องพลังงานเป็นเรื่องมืดดำถูกไหมครับมาตลอดเลยนะ
อือฮึ
เถียงกันไม่เคยจบเพราะว่าเถียงกันคนละครั้งไม่เคยเถียงที่เดียวกันสักทีผมมันต้องการการดีเบตหลายครั้งหลายหนไม่เคยเกิดเลยมายุคนี้เป็นยุคของมวลมหาประชาชนนี้นะครับ ผมคิดว่าเราควรจะคิดในมิติใหม่ได้แล้วล่ะไม่มีอะไรละเอียดอ่อนหรอกสมบัติของชาติก็คือสมบัติของชาติสมบัติของประชาชนเนี่ยยิ่งต้องเปิดให้เขารับรู้รับทราบ
ค่ะ
อืม
นะครับอะไรที่มันเดินมาในอดีตจะใครจะผิดพลาดพลั้งไปยังไงไม่เป็นไรเราเดินหน้ากันใหม่ดีไหม
อืม
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นมากกว่าเพราะต้องเข้าใจว่าเรื่องพลังงานเนี่ยมันหมักหมมมาหลายปี
อืม
ผ่านมาหลายรัฐบาลอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าอย่าไปมองถึงว่าเดี๋ยวจะมีการขุดปัญหานั้นปัญหานี้ในอดีตผมคิดว่าไม่ได้อยากจะทำแบบนั้นอยากจะเดินหน้า
อืม
ไปข้างหน้ามากกว่านะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันในข่าวอยู่บ้างว่าอาจจะมีการติติงกันในเบื้องหลังว่าเอ๊ะคนนั้นพูดถูกหรือเปล่าคนนี้พูดถูกหรือเปล่าเนี่ยผมว่าทำทุกอย่างให้มันอยู่บนโต๊ะเปิดเผยกันบนเวทีเดียวกันผมว่าดีที่สุด
อืม อืม
ครับ
ครับก็มีการพูดกันก่อนหน้านี้สัก2-3 วันก่อนหน้านี้ มีการพูดกันว่า เรื่องพลังงานเนี่ยมันมีความเห็นที่ แม้แต่ในพวกเรากันเองนี่ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างขัดแย้งกันอยู่มากเนี่ยก็เลยอาจจะมีความพยายามจะต้องการทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยก่อนที่จะนำเสนอสู่วงกว้างอันนี้ตรงนี้หม่อมหลวงกรมองไงครับ
ผมว่ามันการจะทำให้เข้ารูปเข้ารอยเนี่ยนะครับก็ต้องเปิดเวทีบ่อยๆไม่ใช่ปิดเวทีนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องเปิดบ่อยๆต้องให้มีการพูดบ่อยๆให้พูดบนเวทีบ่อยๆใครพูดจริงไม่จริงเนี่ยเรารับผิดชอบกันไปเองหรือเปิดเป็นดีเบตก็ได้
อือฮึ
ข้างหนึ่งคุณเป็นคุณปิยะสวัสดิ์ข้างหนึ่งเป็นผมก็ได้
อ๋อครับ
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นแต่ผมกลับไปเห็นใน Facebook มีคนส่งมานะไม่รู้ว่าใครทำขึ้นมาแต่เห็นเป็นชื่อคุณปิยะสวัสดิ์แล้วมีหน้าผมอยู่
อืม
แล้วก็บอกว่า ผมพูดเท็จ
อืม
นะครับซึ่งผมก็อยากรู้ว่าผมพูดเท็จแต่ผมพูดเท็จเรื่องอะไรไม่รู้เท็จเพราะเท็จไม่ถูกใจท่านหรือเท็จยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีการ
ค่ะ
พูดกันบนโต๊ะต่อหน้าต่อประชาชนมากกว่ามาเสนอกันแบบนี้ซึ่งมันเหมือนการดิสเครดิตมากกว่าเพราะท่านก็เป็นผู้ใหญ่
อืม
อืม
นะครับท่านควรจะพูดกันตรงไปตรงมาว่า ไม่ถูกตรงไหน
ครับ
อย่างไรนะครับซึ่งผมคิดว่าท่านเคยเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ท่านควรจะรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องและสิ่งที่เราเสนอผมเสนอนั่นครับ ผมเสนออะไรที่ไม่แตกต่างจากอาเซียนเลยไทยนั้นล้าหลังอาเซียนมากในเรื่องการปฏิรูปพลังงาน
อืม
กฎหมายไทยไม่เหมือนอาเซียนเลยก็คือโดยเฉพาะเรื่องการให้สัมปทานปิโตรเลียมอาเซียนเขาไม่ได้ให้แล้วเขาเลิกไปนานแล้วเขาใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการ พูดตรงๆว่าไม่มีใครอยากให้ข้อมูลเรื่องนี้เลย นะครับซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่มันควรจะเอามาบอกเลยแล้วสิ่งที่เราขอเนี่ย เราขอให้ปฏิบัติต่อเราเหมือนอาเซียนเท่านั้นหมายถึงต่างชาติมาลงทุนก็ขอให้ปฏิบัติเราดีเหมือนกับปฏิบัติกับอาเซียนกฎหมายที่มีเราก็อยากให้คณะปฏิรูปใช้ให้มันเหมือนอาเซียน
อืม
ครับ
เราไม่เคยขออะไรเกินเลยไปกว่านั้นผมก็เลยไม่ทราบว่าคนที่กลัวการปฏิรูปนี่กลัวอะไร
อืม ครับ
อืม
นะครับผมไม่แน่ใจบางคนก็บอกว่ากลัวเดี๋ยวสหรัฐเขาจะว่าเราหรือเปล่า
ค่ะ
เราจะไปยึดสัมปทานเขาหรือเปล่า ผมบอกว่าเปล่า สิ่งที่เราจะทำเราจะทำให้เหมือนอาเซียน
อืม
สัมปทานใหม่เท่านั้นที่จะไปอยู่ระบบแบ่งปันผลผลิตของเก่า ถ้าไม่มีการทุจริต ท่านก็ทำไป
ครับ
แต่ถ้าท่านมีการทุจริตอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับการทุจริตผมเชื่อว่าทุกประเทศก็ไม่เห็นด้วยอเมริกาก็ไม่เห็นด้วยหรอกเราก็ต้องแก้ไข
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราขอไม่มีการเกินเลย
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดกันก็คือว่าแล้วพูดบนเวทีด้วยก็คือ คุณอนิกพูดว่า
ค่ะ
คนปตท.ก็ออกมาเป่านกหวีดนะ ถ้าเราปฏิรูปเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเทือนเขาหรือเปล่า
อ้อ
เออ
<chuckles>
ตรงเนี้ยครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดการเกลียดชังคนปตท.หรือเปล่าผมบอกผมไม่เคยเกลียดชังคนปตท.และคนกระทรวงพลังงานนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ได้ข้อมูลก็จากคนปตท.และคนกระทรวงพลังงานเอง
อืม
อ๋อ
มีหลายคนที่ช่วยเราแต่ใครช่วยเราบางทีถูกย้ายอะครับ
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนดีๆในปตท.และกระทรวงพลังงานมีแน่นอนดังนั้นเราไม่เกลียดที่บุคคล
อืม
อืม
แต่เราเกลียดมือมืดที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่เป็นกลุ่มทุนพลังงานที่พยายามฉกฉวยผลประโยชน์จากประเทศต่างหากนั่นคือสิ่งที่เราเกลียด
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าหลังการปฏิรูปปตท.จะเป็นบริษัทที่คนไทยรักมากที่สุด ถูกไหมครับถ้า
ครับ
อืม
เราปฏิรูปได้จริงมันจะไม่เป็นอย่างที่ท่านกลัวกันเลยผมคิดว่าหลายประเด็นกลัวมากเกินไป
อ๋อครับ
อืม
วันนี้จะบอกว่ากลุ่มนั้นเขาก็เป่านกหวีดนะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยกลุ่มนี้ก็เป่านกหวีดองค์กรเขาจะไม่ดีไงปล่อยเขาหรือผมต้องถาม
ค่ะ
อืม
การปฏิรูปอาจจะนำสิ่งดีๆมาสู่พนักงานก็ได้
ครับ
นะครับแต่ผู้เสียผลประโยชน์อาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังก็ได้อาจจะเป็นนักการเมืองบางคนที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ก็ช่างมันเราจะปฏิรูปเพื่อประเทศไม่ใช่หรือ
อืม อืม
อืม
นะครับอันนี้คือผมคิดว่าบางที คิดอะไรกันอาจจะมากไปนิด
ครับ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่พูดอีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดกันว่า
อืม
ไม่อยากให้ทวงคืนปตท.
เออ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมไม่ทวงคืนปตท.หรอกนะ แต่สิ่งที่ผมจะทวงคือสิทธิพิเศษทั้งหลายที่ปตท.ได้ไป
อืม
ต้องทวงคืนกลับมาที่ประเทศ
ค่ะ
ไม่ใช่เอาสิทธิพิเศษมาค้ากำไรให้ตัวเองไม่ใช่นะครับสิทธิพิเศษให้ไปเพื่อมาดูแลประชาชนดังนั้นถ้าท่านไม่ได้ใช้เพื่อดูแลประชาชนแต่ไปใช้กับค้ากำไรเกินควรเนี่ยนะก็ต้องดึงสิทธิพิเศษกลับมาทั้งหมด
ค่ะ อืม
เท่านั้นเอง
อืม
แล้วเขาก็จะได้แข่งขันเหมือนกับคนอื่นเหมือนเชลเหมือนเอสโซเหมือนคนอื่นทุกประการ
ครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เอาปตท.กลับมาแบบนั้นแต่เราอาจจะตั้งบริษัทพลังงานแห่งชาติที่ห้ามแปรรูปนะครับและเอาสิทธิพิเศษย้ายทั้งหมดย้ายกลับมาเท่านั้นเอง
อื
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ปตท.ค้าขายตามปกติไป
ครับ
ค่ะ
ก็จบแล้วนะครับ
ที่พูดกันมากอันหนึ่งก็คือว่าเขาบอกตอนนี้ยังไม่ใช่เวลามาพูดมาลงรายละเอียดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปล้มทักษิณให้ได้ก่อนล้มระบอบทักษิณให้ได้ก่อนพูดเรื่องนี้เดี๋ยวพวกเราจะแตกแยกกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับหม่อมกรครับ
คือ ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมได้ข้อมูลนะครับจากเพื่อนเพื่อนต่างสีแหละแม้แต่เพื่อนเสื้อแดงต่างก็ยังพูดเสมอว่าเงินกลุ่มทุนพลังงานก็ไปหล่อเลี้ยงตามเวทีเขานะ
อืม
เงินกลุ่มทุนพลังงานก็ไปหล่อเลี้ยงเวทีเขานะ
อืม
ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีไอ้เรื่องว่าเงินกลุ่มทุนพลังงานไปหล่อเลี้ยงวิทยุชุมชนเขานะ
ค่ะ
แล้วถามว่าแล้วเราจะไม่จัดการเรื่องพลังงานเหรอครับ
อืม
อืม
ในเมื่อพลังงานกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสบียง ของ ใช่ไหมครับของกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มไหนก็ตามนะ
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกเอ๊ะมันยังไงกันนะทำไมผมไม่เข้าใจว่าคือผมเป็นห่วงสิ่งที่ผมเป็นห่วงอะไรกัน
อืม
ผมรู้สึกเป็นห่วงว่ากลุ่มทุนพลังงานได้เข้าไปทุกที่
อืม
ทุกสีทุกเหล่า
ครับ
ผมสันนิษฐานนะ
ครับ
อย่างเพื่อนเสื้อแดงก็ให้ข้อมูลมาอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนทางฝั่งเราไม่รู้ละมีหรือเปล่าแต่น่าเป็นห่ว
ค่ะ
อืม
งเพราะคนที่ออกมาค้านภาคประชาชนในการปฏิรูปพลังงานพูดเหมือน กระทรวงพลังงานและพูดเหมือนปตท.
อืม
อืม
ซึ่งผมไม่สบายใจ เพราะข้อมูลครับเชิญนะ
คือครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับไม่เป็นไรครับเชิญครับหม่อม
เพราะข้อมูลที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เราจะปฏิรูปพลังงานได้
อืม
ไม่ได้ใช้ข้อมูลในเว็บไซต์ปตท.หรือกระทรวงพลังงานนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือดูข้อมูลในต่างประเทศเช่นกฎหมายต่างประเทศแล้วเทียบเคียงหรือแม้แต่รายงานผู้ถือหุ้นต่อผู้ถือหุ้นของบริษัทขุดเจาะน้ำมันที่มาขุดในประเทศไทย
อืม
ค่ะ
เราจะได้ข้อมูลตรงข้ามหรือได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเลย เราต้องไปไกลกว่านั้นที่จะดูแค่ข้อมูลของปตท.และกระทรวงพลังงานต้องไปหาในต่างประเทศกลับมา
อืม
นะครับแล้วก็จะพบความจริงหลายหลายด้านยกตัวอย่างเช่นเรื่องการขุดเจาะปิโตรเลียมเนี่ยนะครับ
ครับ
กระทรวงชอบพูดว่าขุดเจาะยากต้นทุนสูง ผมพบรายงานผู้ถือหุ้นหลายบริษัทมากว่าขุดเจาะต้นทุนต่ำ
อืม
ความเสี่ยงต่ำเราเจอแบบนี้หมดเลย
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมได้รับมันมากเลยไปกว่าเว็บไซต์กระทรวงพลังงานไปแล้วดังนั้นพอผมพูดไปปุ๊บก็จะมีกลุ่มมาดิสเครดิตว่าโอ้ไม่จริงไม่ตรงเพราะคุณเขาอาจจะแค่อ่านเว็บไซต์กระทรวงพลังงานหรือปตท.ก็ได้ผมไม่ทราบนะครับแต่วันนี้สิ่งที่เราควรทำเปิดใจกว้างและถามผมว่าข้อมูลจากไหนผมจะส่งให้ทั้งเว็บเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
นะครับ
ว่ากันว่าข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากเนี่ยก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ แหล่งพลังงานของเราอันจริงๆเนี่ยมีอยู่มากน้อยแค่ไหน
ได้ครับ
อันนี้ก็
อันนี้ไม่ยากไม่ต้องเชื่อผม
เชิญครับ
นะครับคำพูดของผมไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งที่ควรจะดูและควรจะเชื่อก็คือข้อมูลของกลุ่ม OPEC
อือฮึ
โอเปกมีรายงานประจำปีทุกปี
อืม
โอเปกเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดถึงทุกประเทศนะเขาจะพูดแค่กลุ่มโอเปกกับประเทศใหญ่ๆที่ผลิตพลังงานเขาพูดถึงประเทศไทยครับ
อืม
และโอเปกวันนี้ข้อมูลโอเปกนะครับข้อมูลโอเปกปีที่แล้ว ประเทศไทยเป็นอันดับ3ของอาเซียน ในการผลิตก๊าซธรรมชาติ
อืม
เราเป็นอันดับ3ของอาเซียนนะฮะแซงหน้าบรูไนไป3เท่า
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ข้อมูลโอเปก และข้อมูลนี้ในหน้าเดียวกันเนี่ยนะครับก็รายงานว่าเราแซงโอเปกไปแล้วนะ5ประเทศ
อืม
ในหน้านั้นเนี่ยมีโอเปกแต่เขามีโอเปกหน้านั้นเนี่ยมีขาดเวเนซุเอลากับเอกวาดอร์ไป
อืม
แต่หน้านั้นเนี่ยแสดงมีโอเปกที่ผลิตต่ำกว่าประเทศไทยเนี่ย5ประเทศ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นข้อมูลของโอเปกเองก็ยืนยันว่าในเรื่องก๊าซธรรมชาตินั้นเราอยู่อันดับติดอันดับดีๆต้นๆของโลกแหละสำหรับก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับส่วนถ้าจะดูเรื่องทั้งก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ให้ไปดูรายงานของ Energy Information Administration ของรัฐบาลสหรัฐ เข้าไปหน้าเขียนคำเข้าเว็บไซต์นะครับคำว่า EIA Thailand มันจะขึ้นมาเลย แล้วเขาจะบอกว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นของเหลว คือเวลาที่พูดถึงน้ำมันดิบเนี่ยในต่างประเทศเขาจะไม่เรียกน้ำมันดิบอย่างเดียวเขาจะของปิโตรเลียมเหลวเนี่ยนะครับจะมีน้ำมันดิบคอนเดนเซตก๊าซโซลีนธรรมชาติทั้งหมดรวมกันเนี่ย เราอยู่อันดับ32ของโลก
ครับ
อืม
จาก200กว่าประเทศ
ค่ะ
ส่วนก๊าซธรรมชาติอยู่อันดับ24ของโลก
อืม
นะครับก็ตัวเลขก็ไปทางเดียวกับ OPEC นี่ตัวเลขของ EIA นะครับ Energy Information Administration สหรัฐอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่า CIA Factbook หน่วยงาน CIA เนี่ยครับ CIA จะมีข้อมูลเกี่ยวกับของประเทศต่างๆทั่วโลกเลยเขาเรียก CIA Factbook ก็จะอันดับเดียวกับ EIA ทุกประการ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นข้อมูลที่ออกมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเรากลับมาที่ข้อมูลกระทรวงพลังงานบ้าง
อือฮึ
ว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลกระทรวงพลังงานมันสอดคล้องไหม ข้อมูลกระทรวงพลังงานวันนี้นะครับเขาจะแบ่งข้อมูลเป็น2ส่วนถ้าคนไม่คุ้นเคยกับเว็บไซต์จะเจอส่วนเดียว
อืม
อืม
ส่วนที่คือจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่ขุดในประเทศไทยกับส่วนที่ขุดในพื้นที่ทับซ้อนไทยมาเลเซีย
ครับ
อืม
ไทยมาเลเซียเราได้มาครึ่งหนึ่งต้องเอากลับมาบวกด้วย ถ้าบวกทั้งสองแหล่ง เราจะมีทั้งก๊าซธรรมชาติน้ำมันดิบคอนเดนเซตทั้งหมดรวมกันเกือบ1 ล้านบาร์เรลใกล้เคียง 900,000 กว่านะครับ 900,000 กว่า
ค่ะ
แต่ใน 900,000 กว่าเนี่ยไม่ใช่น้ำมันดิบนะต้องพูดกันให้ชัดผมไม่ได้พูดว่าน้ำมันดิบ 900,000 กว่าบาร์เรล 700,000 กว่าเป็นก๊าซธรรมชาติที่เหลือมันจะเป็นน้ำมันดิบและคอนเดนเซต นะครับที่เหลือเป็นน้ำมันดิบและคอนเดนเซตดังนั้นคำว่าเกือบ1ล้านบาร์เรลนั้นรวมก๊าซธรรมชาติด้วย
อืม
อันนี้คือตัวเลขของกระทรวงพลังงานเอง
อืม
ก็แต่ประเด็นสำคัญถามว่าแค่นี้มันเยอะหรือน้อยผมบอกสิ่งที่มีอยู่ ไม่มากไม่น้อย ไม่ขี้เหร่แน่นอนไม่ขี้เหร่แน่นอนแต่ไม่ใช่มากที่สุดในโลกนะครับทีนี้การที่ไม่ขี้เหร่แน่นอนอันดับ3ของอาเซียนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อาเซียนไม่มีใครบริหารจัดการแบบไทยเลย
อืม
นะครับคนอื่นแม้คนที่โหลของอาเซียนก็ตามก็จะใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต เหมือนเป็นเจ้าของสวนผลไม้แล้วมีคนมาช่วยเก็บผลไม้
ค่ะ
เรายังคงกรรมสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของสวนเราคงกรรมสิทธิ์ของผลผลิตที่ได้ในสวนทั้งหมดแล้วแบ่งส่วนน้อยเป็นค่าเก็บผลไม้
อืม
เขาเรียกการระบบแบ่งปันผลผลิตน้ำมันจึงตกเป็นของอินโดนีเซียและมาเลเซียและอาเซียนทั้งหมด ส่วนของไทยเป็นระบบสัมปทาน สมมติเป็นเจ้าของสวนผลไม้คนมาช่วยเก็บผลไม้เราจะต้องยกสวนผลไม้ของเราไปให้เขาก่อน
อืม
จนหมด
อืม
เราก็ไม่มีความเป็นเจ้าของน้ำมันเลยพอเขาดูดก๊าซดูดน้ำมันไปเท่าไหร่เขาก็ไปขายกลับมาเสียค่าภาคหลวงและภาษีให้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเราอยากได้น้ำมันต้องไปซื้อเขาเองในราคาตลาดโลกสรุปลูกเจ้าของสวนจะกินผลไม้ในสวนต้องไปซื้อ จากเจ้าของสวนคนใหม่ในราคาตลาดโลก
ค่ะ
นี่คือเป็นอย่างนี้อยู่ประเทศเดียวในอาเซียนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาเซียนยกเลิกระบบสัมปทานไปนานมากแล้วครับ
อืม
อินโดนีเซียยกเลิกไปทั้งหมดตั้งแต่ 2503 มาเลเซียยกเลิกไป 2519 นะครับนอกจากนั้นประเทศที่เหลือเดินตามอินโดนีเซียและมาเลเซียหมดเลยไม่มีใครเดินตามไทยเลยแม้แต่ประเทศเดียว
ครับ อืม
ผมจึงต้องสงสัยอดีตรัฐมนตรีและรัฐมนตรีปัจจุบันที่รัฐมนตรีพลังงานท่านรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นประเทศเดียวที่ใช้ระบบนี้และประเทศไทยเป็นอันดับ3ของอาเซียนแต่ยังใช้ระบบนี้และอ้างว่ามีปิโตรเลียมน้อย
อืม
อืม
นะครับ
อ่า
นี่คือต้นเหตุแรกเลยของการใช้ก๊าซและน้ำมันแพงเพราะเรายกสมบัติของชาติให้คนอื่นเขาไปหมดแล้ว
ค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยนี่คือปัญหาที่แท้จริง
ครับหม่อมกรคิดว่าถ้าจะพูดถึงอุปสรรคที่สำคัญที่สุดเป็นอุปสรรคมากที่สุดที่ทำให้การพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าการปฏิรูปพลังงานเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ รูปหน้าปัดจมูกเนี่ยอุปสรรคนั้นมันคืออะไรครับหม่อมกรครับ
ผมกล่าวหลายครั้งว่าเรื่องพลังงานปัญหาพลังงานไม่ได้เกิดจาก เริ่มต้นจากรัฐบาลชุดนี้นะ
ฮะ
มันเริ่มมาหลายรัฐบาลแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีใครแก้มันเลย
ค่ะ
แก้นิดแก้หน่อยและที่แย่ที่สุดคือยิ่งแก้ยิ่งแย่ลงก็คือในปีที่เราปฏิวัติ จำได้ไหมครับปฏิวัติ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
2549 ปี 50 เราแก้พรบปิโตรเลียมขณะที่ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นสูงมาก
อืม
แต่เราแก้ให้มันหย่อนยานลง
อ๋อ
และใครเป็นรัฐมนตรีผมถาม
ดรปิยสวัสดิ์ป่ะครับ
ถูกต้องครับการแก้ครั้งนั้นเนี่ยแก้อย่างนี้นะครับ
ดรปิยสวัสดิ์อมรนันท์ ครับ
เดิมเนี่ยเราไม่ต้องการให้ใครผูกขาดพลังงานไทย
อืม
เราจึงให้ สัมปทานเพียง5แปลงต่อ1ราย 5แปลงไม่เกิน 20,000 ตารางกิโลเมตร5แปลงและก็ 20,000 ตารางกิโลเมตร
ครับ
ในปี 50 ที่มีการแก้ไขพรบปิโตรเลียมเอาคำว่า5แปลงกับ 20,000 ตารางกิโลเมตรออกทิ้งไปเลย
อืม
นั่นหมายความว่าต่างชาติจะมาล็อกสัมปทานไทยกี่สิบแปลงก็ได้
ไม่จำกัดไปเลย
เป็นพื้นที่เท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ
หลังจากการแก้ไขกฎหมายเกิดอะไรขึ้นนะครับบริษัทหนึ่งนะครับที่อยู่ในตะวันออกกลาง นะบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตะวันออกกลางชื่อบริษัท Pearl Oil เคยได้ยินไหมครับ
ฮะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ชื่อมูบาดาลาที่ได้แหล่งนงเยา คุณไหมครับที่ได้แหล่งนงเยาไปเนี่ย
อืม
อ๋อที่เพิ่งเป็นข่าวเมื่อไม่นานเองอ๋อ
ที่เป็นข่าวนี่แหละ
ครับ
บริษัทนี้นะครับเดิมเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย 20,000 ตารางกิโลเมตรกับ5แปลงถูกไหมครับ
ค่ะ
หลังจากแก้ไขกฎหมายแล้วบริษัทนี้มีแปลงสัมปทานในมือกลุ่มนี้มีแปลงสัมปทานในมือมากกว่า 100,000 ตารางกิโลเมตร
โอ้โห
มันคือการจองพื้นที่ประเทศไทยไปหมดแล้วนะ
อืม
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย หลายแปลงที่จองไปแล้วไม่ได้ทำถือไปปีเดียวแล้วก็ขายต่อประเทศยังไม่ได้สตังค์เลย
อืม
แต่มีการขายต่อแปลงสัมปทานอะแปลงนี้ขาย 25% แปลงนี้ขายกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป คือคนขายแปลงสัมปทานต่อจากประเทศไทยไปเนี่ยได้สตังค์แล้วแต่ประเทศยังไม่ได้ตังค์เลยเพราะประเทศจะได้สตังค์ก็ต่อเมื่อมีการผลิตปิโตรเลียมถูกไหมครับและได้ค่าภาคหลวงและภาษี
ค่ะ อืม
แต่แปลงสัมปทานเหล่านี้ถูกเร่ขายต่อในตลาดโลกเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
แล้วถามว่ามันเกิดจากอะไรก็เกิดจากการแก้ไขกฎหมายในปี 2550 นั่นเองผมไม่แน่ใจนี่เป็นสาเหตุหรือไม่ที่ท่านพยายามดิสเครดิตผม
ค่ะ
นะครับแต่ความจริงก็คือความจริงจริงๆผมไม่อยากพูดเรื่องนี้นะอยากเดินหน้าปฏิรูปนะ
อืม ครับ
แต่วันนี้มีการดิสเครดิตภาคประชาชนในการปฏิรูปพลังงานเนี่ย ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
ฮะ ครับ
นะครับทำไมเราไม่เดินหน้าแก้ไขทำไมถึงมา พยายามดึงขาภาคประชาชนที่จะมุ่งไปสู่การปฏิรูป
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมไม่สบายใจและหลายคนพูดว่าการปฏิรูปพลังงาน จะนำไปสู่ความขัดแย้งในหมู่มวลมหาประชาชน
อืม
ผมบอกมันไม่จริง ไม่ใช่เลย
อืม
การปฏิรูปพลังงานต่างหากที่จะทำให้จุดสีดำ ในสีขาวหลุดออกไป
อ๋อ
นึกออกไหมครับบางทีเรามีสีดำแทรกอยู่โดยเราไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะโผล่ให้เราเองเห็นเองอะว่าใครเป็นสีดำใครขาวจริงใครสีเทาใครสีดำเดี๋ยวมัน
อืม
คือผมเชื่อว่า ทัศนคติการทางการเมืองเนี่ยแบ่งแยกคนระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ปฏิรูปพลังงานจะแบ่งแยก สีขาวสีดำที่ชัดเจนกว่าเดิม
อ๋อครับ
อืม